อ่าสวัสดีครับนี่ผมวุฒิครับวันนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูอ่าการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ฮะที่อ่าบ่อไร่ฮะที่ตางามฮะสวนลุงแป๊ะนี่ฮะก็เป็นสวนทุเรียนบอกบวกสวนเงาะนะฮะ ก็พื้นที่ทั้งหมด สี่สิบกว่าไร่นี่ฮะก็เป็นปั๊ม สามเฟสอ่าสามแรงนี่ฮะสองชุดนี่ฮะอ่า อันนี้เดิมๆเลยก็เป็นปั๊มเอ่อ สองเอ่อสามแรงอยู่นะของลุงนะเป็นปั๊มสามแรงแต่ไฟสองเฟสก็คือน้ำมันออกได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเอ่อมันจะมีปัญหาเรื่องไฟบางทีจะตกจะเกินบ้างเราก็เลยเอาระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยสามเฟสเนี่ยเข้ามาอ่า เปลี่ยนระบบเลยคือเปลี่ยนชุดนี้คือใช้ปั๊มตัวนี้แล้วจะมีชุดนู้นอีกตัวหนึ่งก็ใช้ปั๊มอ่าชุดนู้นแล้วเดี๋ยวเรามาบวกจอยกันเพราะว่าของลุงเขาจะเดินแบบเอ่อท่อไว้หัวท้ายจอยกันทั้งสวนเลยพอเราเปิดอัดสองตัวเข้าไปเนี่ยน้ำมันจะได้แรงเพราะมันเป็นระบบไฟสามเฟสอยู่แล้วนี่ฮะ อ่าตอนนี้ก็กำลังติดตั้งก็เดี๋ยวอีกสองวันก็น่าจะมาอ่า test ระบบน้ำเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะติดตั้งเรื่องทุ่นกับปั๊มเอ่อด้านล่างเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ไปดูนะระยะตรงนี้จาก ตัวที่ตั้งแผงเนี่ยฮะก็จาก เดินไปถึงตัวอ่าด้านล่างก็คือเอ่อแหล่งน้ำคลองตรงนี้นะก็ประมาณสักห้าสิบเมตร นี่ฮะ อ่าประมาณห้าสิบเมตรเดี๋ยวเราเดินสายไฟไป อ่า ปั๊มจะอยู่ด้านนู้นอ่าโครงสร้างเราอยู่ตรงนี้โครงสร้างเราอยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูหน้างานเบื้องต้นก่อนที่จะ test ระบบน้ำ ปกติของลุงเขาจะใช้สองแรงนะ สองตัวเนี่ยเปิดอยู่ได้ประมาณสัก ร้อยฝ่าหัวเองนะฮะระบบ ไฟ สองเฟสที่บ่อไร่เนี่ยเพราะว่าปลายสายเขาจะมีปัญหาเรื่องไฟมันไม่ไม่ไม่เต็ม ไฟไม่เต็มเฮิร์ตเนี่ยฮะ มันสองร้อยสองร้อยอ่าสิบจริงแต่ว่า พอเราเปิดให้น้ำเนี่ยมันจะมันจะลงนะเปิดปั๊มสามตัวเนี่ยมันจะร้อยแค่ร้อยเจ็ดร้อยร้อยแปดเฮ้ยร้อยแปดร้อยเก้าเองเนี่ยฮะ ก็เป็นมิซูเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนี้เปลี่ยนปั๊มชุดนี้นะเป็นปั๊มเอ่อ สามแรงสามเฟสกับระบบเอ่อโซลาร์เซลล์ชุดนู้นนี่ฮะ อ่าเอาปั๊มสองแรงนี้ออกเลยฮะแต่ว่า เอ่อ ไอเอาปั๊มสามแรงตัวนี้ออกแล้วเดี๋ยวก็จะใช้ตัวสามแรงไฟสามเฟสเพราะอันนี้มันมันเป็นสามแรงแต่ไฟสองเฟส มันจะได้น้ำน้อยอัดขึ้นมาประมาณนี้แต่ท่อของลุงเขาเดินไว้เมนเนี่ยมันแค่ อ่าสามนิ้วมันก็เลยเล็กไปหน่อยนึงนะ ถ้าถ้าเป็นไปได้เดินเมนไว้สักสี่เนี่ยกำลังสวย เดินเมนสี่แต่ถ้าจะเป็นห้าแรงเนี่ยต้องเป็นเมนสักหกเนี่ยกำลังดีเพราะว่ามัน อ่า span หน้าหน้าเป็นปั๊มกับอ่าปริมาณน้ำของปั๊มเนี่ยมันจะออกมาได้ balance กันแล้วมันจะอัดได้เยอะ เพราะนั้นที่คุยกับลุงเขาไว้อะถ้าเราติดห้าแรงเนี่ยมันก็ทำให้ ท่อเนี่ยมันมันเล็กเมนเราเดินไม่เล็กแต่มันจะรีดมันไม่ได้น้ำเต็มที่มันก็เลยกลายเป็นว่าเราติด งบสูงแต่ได้น้ำไม่ไม่ไม่ตรงตามสเปคก็เลยเอาแค่สามแรงสองตัว ใส่เข้าไปเนี่ยระบบสวนของเขาก็สี่สิบไร่ทุเรียน หกร้อยฝาต้นแล้วก็เงาะประมาณสี่ร้อยฝาต้นพันฝาต้นทั้งหมดฮะก็ของลุงก็ทำเป็นโซนประตูไว้ ท่อตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ หัวสองหัวตอนแรกหัวเดียวอ่ะเขาโอเคอยู่แต่พอสองหัวแล้วมันเบามากมันมันรัศมีวงมันได้น้อย เนี่ยรัศมีวงมันได้น้อย เป็นท่อหกขุนนะฮะแล้วก็ ของลุงเขาดีอย่างเขาทำไอ้นี่ไว้ แอร์แวร์เดี๋ยวผมดูแอร์แวร์ของลุงเป็นถังถังแก๊สนะ <laughs> นี่ฮะถังแก๊สแอร์แวร์ที่ประตูน้ำเลย นี่ฮะมันก็ช่วย support แรงกระแทกได้หน่อยนึงฮะตรงนี้ นี่เลยถังแก๊สนะฮะลุงเขาเป็นช่าง ก็ได้ได้ทำเอง อ่า นี่ฮะข้อสี่สิบไร่จะไปถึงนู้นเลย แล้วเอ่ออีกชุดหนึ่งจะอยู่มุมนู้นนะอยู่ฝั่ง ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเวลาเราเปิดสองตัวเนี่ยน้ำมันจะ วนหากันหมดเลยแล้วเดี๋ยวจะมา test ความพอใจของลุงอีกทีหนึ่งว่าลุงเอ่อพอใจกับการได้ใช้ อ่าจริงอันนี้คือเรามาแก้แก้ปัญหา เอ่อเรื่องทั้งค่าไฟแล้วก็ ไฟตกไฟเกินด้วยอันนี้เราจะจอยกับระบบ ไฟสองเฟสด้วยเพราะว่าบางที แสงมันมันอ่อนเนี่ยเราก็จะมาให้น้ำได้ตามปกติก็คือ เอาโซลาร์เซลล์มาช่วยจ่ายฮะ เอาโซลาร์เซลล์มาช่วยเติมเติมเต็มให้ กำลังไฟมันออกมาได้เสมอแล้วก็ให้น้ำได้ทุกช่วงอ่าตรงนี้เพราะว่าบางทีลุงเขาจะมาเช้าเขาก็จะให้น้ำบวกไฟไปก่อนแล้วก็จะได้แสงโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วย ตรงนั้นก็จะลดค่าไฟได้ฮะส่วนหนึ่ง อ่าแต่ว่าถ้าจะให้ระบบโซลาร์เซลล์เลยก็สับกันเอาได้ฮะก็เป็นโซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเราต่อพ่วงไว้เฉย นะเพราะบางทีฟัง เอาแบบคือใช้งานได้จริงเนาะเราต่อแบบใช้งานได้จริงเพราะว่าบางคนไม่มีเวลามาช่วง บ่ายช่วงเย็น มีแสงมากไม่มีแสงมากบางทีช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย มันก็ทำให้เอ่อยังไงมันจะต้องให้น้ำตลอดเพราะบางทีนะรอบให้น้ำของเราเนี่ยจะประมาณ สามสี่เอ่อตอนเนี้ยของลุงก็ให้วันวันเว้นวันเดี๋ยวรอบให้น้ำมันจะไม่พอฮะก็เลยต้องต่อแบบสองระบบเข้าไปแต่จริงๆมันก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์อย่างเดียวได้เนี่ย เนี่ยก็มีทุเรียนเล็กด้านนี้อ่าส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นทุเรียนใหญ่ส่วนนู้นส่วนหนึ่งอันนี้เขาเพิ่งปลูกเนี่ย เพิ่งปลูกได้หกเจ็ดเดือนมั้งลุงบอก อ่า เนี่ย อันนี้สวนสวยนะฮะที่บ่อไร่จังหวัดตราดนี่ฮะก็ติดระบบโซลาร์เซลล์ เอ่อ ปั๊มสามแรงสองชุด นี่ฮะ ก็ ระบบน้ำก็จะจอยกันหมดเลยนี่ฮะระบบน้ำจอยกันหมดเลย อ่าแต่วิวสวยมากเลยสวนของลุงเขานี่ เตียโล่งเลยผมชอบมากเลยเนี่ย ดูเงาะก็ยาวสุดไปนู่นเลยแล้วโปร่งโล่งมากเลยเห็นไหม เห็นหมดเลยโหแต่งได้สวยมากนี่ครับ อ่า ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะ ก็เดี๋ยวสักพรุ่งนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตอนเปิดระบบน้ำให้อีกทีนึงฮะเผื่อทางเพื่อนๆทางชาวสวนสนใจอยากได้ระบบน้ำแบบนี้เอาไป ติดที่สวนก็อันเนี้ยสวนเนี้ยเป็น ตัวอย่างเป็นเป็นแนวทางให้ก่อน ว่าติดแล้วมันจะออกมาแบบไหนจะได้แบบไหนอ่าถูกใจไหมตรงนั้นเพราะว่าเอ่อตรงนี้เป็น ก็จะมีตั้งกี่จริงๆมันก็จะมีตั้งแต่อ่าสองแรงสามแรงอ่า ห้าแรงสิบแรงแล้วก็สิบห้าแรงแล้วแต่นะไปถึงยี่สิบห้าแรงอันนี้แล้วแต่ขนาดสวนแล้วแต่ระวางท่อเมนไว้ด้วย แล้วก็แล้วแต่งบด้วยมันมันอยู่ที่อ่าการใช้งานของแต่ละพื้นที่เนาะเพราะว่าบางทีสวนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีอ่าสักยี่สิบต้นสามสิบต้นสองแรงงบเอ่อกลางๆมันก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้า ขึ้นไปสักสิบไร่อ่า สิบไร่ยี่สิบไร่สี่สิบไร่อะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มตามจำนวนแต่นี่ต้องดูเมนไว้เอ่อต้องดูแนวทางการทำเมนไว้ก่อนว่าบางทีเนี่ย อยากได้ห้าแรงจริงแต่เมนเราเดินแค่สามเนี่ยแล้วท่อเส้นเดียวเนี่ยมันก็เกินงบแล้วเอ่อคือสเปคมันไม่ได้ท่อเมนเราไม่ได้เนี่ยถึง ปั๊มมันดันอ่ะมันก็ออกมา เอ่อได้น้ำน้อยอยู่แล้วแต่ถ้าเอ่อ ถ้าอย่างนั้นคือเราก็ต้องคุยกันก่อนเพราะบางทีถ้าสามเราเดินสามนิ้วเราก็ติดแค่สามแรงพอพอสเปคมันได้แค่นั้นถึงเราไปเอาห้าแรงเราคิดว่าน้ำมันจะแรงแต่สเปคท่อมันไม่ได้ มันก็ทำให้เราเปลืองงบโดยใช่เหตุอ่าตรงนั้นเพราะว่าห้าแรงถ้าท่อมันต้องสักประมาณหกหกนิ้วกำลังสวยตรงนั้นนะมันก็จะได้น้ำตามสเปคของมันตรงนี้ฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสวนต้นแบบที่บ่อไร่เดี๋ยวยังไง ก็สนใจลุงเขาก็เปิดเข้ามาดูแต่เดี๋ยวรอให้ติดตั้งเสร็จก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวยังไงก็ติดต่อทางลุงแป๊ะเนาะอ่าเขาก็จะทำเอ่อสวนตรงนี้อยู่แล้วสี่สิบไร่นี่ฮะ อ่าเนี่ยแป๊บเดียวอันนี้ก็ติดเสร็จแล้วหนึ่งชุด เดี๋ยวแค่อ่ามารันระบบ ก็เอ่อก็คือมาต่อสายจ้ำตรงนี้ติดแผงเสร็จแล้วชุดนี้เดี๋ยวก็จะไปติดชุดนู้นอ่าอีกชุดหนึ่งอ่า ชุดละสิบแผงนะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสาม สามแรงแล้วก็ติดสิบแผงเอ้ยเออสามแรงแล้วติดสิบแผง ชุดหนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยวที่เหลืออันนี้ไปติดชุดนู้นอีกชุดหนึ่งนี่ฮะ อ่า ก็เดี๋ยวจะมีงานที่ที่เลยงานที่ฝางผมยังไม่ได้ลงนะที่ฝางก็ไปติดไปแล้วสิบแรง อันนั้นเป็นสวนส้มห้าสิบไร่อ่าทางลูกค้าก็พอใจ ที่ได้ใช้อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำลงให้ตรงนี้อ่าเดี๋ยวอันนี้จะไป ติดแล้วก็จะมีที่นนท์ที่ที่คุยกับพี่เขาไว้ก็ที่นนทบุรีอ่าอันนั้นทำแบบสวนโชว์มีทุเรียนยี่สิบกว่าต้นเดี๋ยวก็จะ คุยอ่ากับพี่เขาเดี๋ยวว่าเราก็จะไปทำตั้งแต่วางระบบแล้วก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ สองแรงให้อันนั้นอ่าก็สวนเล็กๆเราก็ทำให้ทั้งหมดนะตรงนั้นส่วนใหญ่เราก็รับทั้งหมดนะก็อันนี้แล้วแต่ว่าทาง เอฟ ซี ทางอ่า ได้ชมได้อ่าเห็นความพอใจของการติดตั้ง หรือว่าการใช้งานจริงในรูปแบบสวนจริงแล้วเนี่ย สนใจก็ติดต่อสอบถามผมได้นะ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด อ่าผมวุฒินะฮะตาม ไอ ดี WUT สี่ เจ็ด สอง เจ็ด อ่ายังไงก็ อันนี้ฝากไว้หนึ่งคลิป อันนี้คลิปนี้ได้มาทำการติดตั้งก่อน ยังไม่ได้ test เรื่องระบบน้ำเดี๋ยวยังไงอีกสักพรุ่งนี้หรือนี้เดี๋ยวผมจะมาลงให้ test อ่าระบบน้ำว่าทางสวนเขาพอใจกับความแรงของน้ำในระบบเอ่อที่เรามาติดอ่าให้เนี่ยเอ่อได้แค่ไหนนะตรงนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ